พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
บทอ่านจากพระวรสารตามคำบอกเล่าของนักบุญมัทธิว
ขอถวายพระเกียรติแด่พระองค์พระเจ้าข้า
เวลานั้นพระเยซูเจ้าทอดพระเนตรเห็นประชาชนจำนวนมาก จึงเสด็จขึ้นบนภูเขา เมื่อประทับแล้วบรรดาศิษย์เข้ามาห้อมล้อมพระองค์ พระองค์ทรงเริ่มตรัสสอนว่า ผู้มีใจยากจนย่อมเป็นสุข เพราะอาณาจักรสวรรค์เป็นของเขา ผู้เป็นทุกข์โศกเศร้าย่อมเป็นสุข เพราะเขาจะได้รับการปลอบโยน ผู้มีใจอ่อนโยนย่อมเป็นสุข เพราะเขาจะได้รับแผ่นดินเป็นมรดก ผู้หิวกระหายความชอบธรรมย่อมเป็นสุข เพราะเขาจะอิ่ม ผู้มีใจเมตตาย่อมเป็นสุข เพราะเขาจะได้รับพระเมตตา ผู้มีใจบริสุทธิ์ย่อมเป็นสุข เพราะเขาจะได้เห็นพระเจ้า ผู้สร้างสันติย่อมเป็นสุข เพราะเขาจะได้ชื่อว่าเป็นบุตรของพระเจ้า ผู้ถูกเบียดเบียนข่มเหงเพราะความชอบธรรมย่อมเป็นสุข เพราะอาณาจักรสวรรค์เป็นของเขา ท่านทั้งหลายย่อมเป็นสุขเมื่อถูกดูหมิ่นข่มเหงและใส่ร้ายต่างๆนานาเพราะเรา จงชื่นชมยินดีเถิด เพราะบำเหน็จรางวัลของท่านในสวรรค์นั้นยิ่งใหญ่นัก พระวาจาของพระเจ้า
ขอพระคริสตเจ้าทรงพระเจริญเถิด
สวัสดีอีกครั้งหนึ่งครับพี่น้องที่เคารพรักทุกท่าน ผมได้มีโอกาสมาส่งศีลนะครับ ช่วงประมาณ 3-4 เดือน แล้วก็ถามว่าก่อนหน้านี้ใครมาส่ง ผมก็ไม่รู้นะครับ ผมก็เลยถามฤทธิ์ที่เป็นลูกชาย เขาบอกว่าพ่อกบ หลังจากนั้นผมก็แย่งเลยนะ ผมก็แย่งพ่อกบทุกครั้งนะครับ เพราะว่าหนึ่งผมถือว่าเขาเป็นพ่อของเพื่อนนะครับ แล้วก็ผมก็มาแถวนี้พอดีนะครับ แต่ยังไม่ถึงตรงนี้นะครับ แต่มีบางคนบอกว่าพ่อมาเยี่ยมญาติพ่อเนี่ยอยู่แถวนี้อีกมีอีกหลายคนครับ ก็พยายามนะฮะอีกเดือนหนึ่งนะฮะจะพยายามมาเยี่ยมแถวๆนี้นะครับ อยู่ตั้ง 11 เดือนยังไม่โผล่นะครับ เดือนที่ 12 ไม่มั่นใจว่าจะมาเยี่ยมได้หรือเปล่านะครับ ช่วงที่มาส่งศีล ตาดอเป็นคนที่สงบนะครับ สวดภาวนามีครั้งหนึ่งสวดข้าแต่พระบิดา แกก็สวดด้วยนะครับ แล้วก็เอาสายประคำให้แกเอาไว้ได้สวดนะครับ นี่คือ ผู้มีบุญนะครับ ภาษาทางเราเขาจะเรียกว่าเป็นความสุขแท้นะก็ใช้คำเดิมแล้วกันนะครับ บุญญาลาภ มีบุญที่ได้เตรียมตัวนะครับ และอายุ 80 ปี มีบุญที่ได้เตรียมตัว มีบุญที่ได้แก้บาป ทันแก้บาป ทันรับศีล ทันศีลเจิมสุดท้าย เพราะว่าได้นอนติดเตียงนะครับ ถามว่าหลายคนไม่มีโอกาส บางคนขับรถอยู่ รถชนก็ตาย บางคนข้ามถนน อายุยังไม่ถึง 80 ด้วยซ้ำนะครับ ข้ามถนนดูซ้ายดูขวา รถก็มาชน ยังไม่มีโอกาสได้เตรียมตัวเลยนะครับ ผู้มีใจยากจนย่อมเป็นสุข เพราะว่าพระอาณาจักรสวรรค์เป็นของเขา อันนี้บุญญาลาภ8ประการ แต่ละข้อแต่ละข้อ มันหมายถึงการเอาชนะตัวเอง เอาชนะความอ่อนแอ เอาชนะบาปของตนเอง นี่คือบุญญาลาภ หลังจากที่เราเอาชนะความอ่อนแอของตัวเอง ความบาปของตนเองแล้ว จากนั้นก็จะเป็นความชื่นชมยินดี เพราะว่าบำเหน็จของท่านในสวรรค์นั้นใหญ่ยิ่งนักนะครับ คุณตาดอมีพี่น้อง 13 คนนะครับ หลังจากที่คุยกับที่อยู่ในบันทึกของทะเบียนวัดมี 10 นะครับ พอดีผมไม่ได้จดมาแล้วก็มีชื่อต่อกันต่อกันนะครับ มีชื่อต่อกันแบบคล้องจองกันตั้งแต่คนที่ 1 ถึงคนที่ 10 ตาดอเป็นไอ้กกตาดอเป็นไอ้กก แล้วก็มีพ่อชื่อบานเย็น มีแม่ชื่อหวานเย็นนะครับ คำศรีนะฮะ นี่จากประวัตินะ ไปดูประวัติมาแล้วก็มานั่งไล่ดูนะครับ เพราะว่าเวลาที่จะประกาศเราก็ต้องรู้ว่า พ่อชื่ออะไรแม่ชื่ออะไรนะครับไม่ได้จดมานะมันจำได้อ่านปุ๊บจำได้เวลาประกาศเด็กเขาก็จะมามุงในห้องที่ประกาศนะครับบางคนก็จะเข้ามาบางคนก็จะเกาะรั้วพอผมประกาศว่าบานเย็นเราก็เฉยๆแล้วบอกว่า
หวาน
มารดาชื่อหวานเย็นเด็กก็เอ๊อยู่ข้างๆนะฮะ ปกติเวลาประกาศแต่ละครั้งช่วงปิดเทอมเด็กเขาก็จะเข้ามาแล้วก็เกาะรั้วฟังเกาะรั้วดูแล้วก็เขาก็จะจำได้ เสียงระฆังที่พี่น้องได้ยินเมื่อสักครู่นี้นะฮะแล้วก็ใส่ชื่อผมนักบุญผมนามสกุลผมเข้าไปนะครับเด็กเขาจะเหมือนกับคือเขาฟังจนคุ้นนะครับแล้วก็บางทีก็อธิบายเขาฟังเขาไม่เข้าใจความตายเด็กจะไม่เข้าใจเกี่ยวกับความตาย หลายคนเข้าใจความตาย ในระดับสื่อสาร ว่าเป็นการจากไป แต่ไม่มีประสบการณ์นะครับ มีคนเดียวที่มีประสบการณ์ความตาย คือพระเยซูเจ้า ช่วงนี้เรา ฉลองปัสกาพระเยซูเจ้า รับทรมานสิ้นพระชนและกลับคืนชีพ เป็นรหัสธรรมที่ เข้าใจ ยาก อะไรก็ตามที่เราสามารถเข้าใจได้ อธิบายด้วยเหตุผลได้ไม่ใช่รหัสธรรมนะครับและเราไม่ต้องใช้ความเชื่อ อะไรก็ตามที่เรามองไม่เห็นมีการพูดต่อๆกันมา อันนั้นแหละเราใช้ความเชื่อและที่
จะได้ไม่เมื่อย
พวกเรามานั่งร่วมมิสซาสวดภาวนาสำหรับตาดอ
ได้ไม่เมื่อย
เพราะ ความเชื่อ เรามีความเชื่อ อย่างน้อยๆเราเชื่อว่าคำภาวนาของเราการร่วมมิสซาของเราการรับศีลของเรา จะ ไปถึงพระเจ้าความเมตตาของพระองค์ จะมาสู่ดวงวิญญาณของ ยากอบคำพรคำศรีนะครับนี่คือ ความเชื่อถามว่า พิสูจน์ ได้ไหมได้ ระดับหนึ่งนะครับ ถามว่าเราเชื่อได้ยังไง พ่อแม่ปู่ย่าตายายของเราสอนเรามา ว่าเราต้องเข้าวัดเราต้องร่วมมิสซาเราต้องแก้บาปเราต้องรับศีลนะครับช่วงที่ผมเห็นความเชื่อของพี่น้อง ชัดมากที่สุด เมื่อวันอาทิตย์ ปาสกานะครับ มิสซาที่1ปกติมิสซา6 โมงเช้า คนเยอะมากนะครับคนเยอะแทบจะไม่มีที่ว่างเลยนะฮะ มิสซาที่2ก็ มีบ้างแพ้มิสซาที่1เยอะ ครึ่งครึ่งมิสซาที่3ก็จะลดลงกว่ามิสซาที่2มิสซา1 ทุ่ม ลดลงไปอีกนะครับถ้านับอันดับ1ก็มิสซา1อันดับ1มิสซา2อันดับ2มิสซา3อันดับ3มิสซาทุ่ม1อันดับ4นะครับ เมื่อวันอาทิตย์ปาสกาวันอาทิตย์ที่ผ่านมา มิสซา1 ทุ่มกับมิสซา6 โมง พอๆกันนะครับมิสซา6 โมงเช้าเนี่ยเยอะกว่า นิดเดียวนะฮะจากสังเกตถามว่า ผมนับจากไหน ที่วัดผมมีกล้องนะครับแล้วผมก็ปริ้นออกมาแล้วก็เอาปากกาขีดนับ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 ถ้านั่งชี้ปุ๊บมันจะลืมนะครับเพราะว่าผมกำลังทำสถิติของการเข้าร่วมมิสซาของที่ท่าแร่เพื่อที่จะเอามาประเมิน แล้วก็เพื่อที่จะเอามา ว่าเราจะทำยังไง ให้สัตบุรุษ ร่วมมิสซาเยอะขึ้นนะครับเห็นชัดปาสกานะครับคำเก่าเราท่องว่า ร่วมมิสซาอะไรนะ ปีละครั้งแก้บาปรับศีลปีละครั้ง ในกำหนดปาสกาใช่ไหมครับอันนั้นคือคำเก่านะ ลืมไปเลยพี่น้องปัจจุบันนี้เขาไม่ใช้คำว่า ปีละครั้งนะครับเขาใช้คำว่า ในวันที่กำหนดนะครับวันที่กำหนดแสดงว่าเยอะกว่า ปีละครั้งนะครับแล้วก็ พวกเราก็มานั่งคุยกันผมก็นั่งฟังแก้บาปอยู่ด้านหลัง ผมก็มองว่าทำไมไม่มีใครมาช่วยผมแก้บาปเลยฟังแก้บาปเลยเพราะว่าคนฟังแก้บาปเยอะนะครับจนถึงรับเกือบรับศีลนะครับ พ่อเบิร์ตเขาก็คิดเหมือนกันกับผมว่าทำไมพ่อตีบคือบ่มาซอยฟังแก้บาป
มันอยู่คนละข้าง
เพราะว่าคนฟังแก้บาปเยอะนะครับพอเรามานั่งคุยกันแล้วก็อ้าว พ่อเบิร์ตก็ฟังผมก็ฟังนะครับทั้ง4มิสซาเลยนะครับแสดงว่าเราทำ กิจศรัทธา เราร่วมมิสซาเราทำปัสกาของเรา อย่างดีนะครับอย่างน้อยๆปีละครั้งนะครับเป็นการเตรียมจิตใจของเราตลอดมหาพจน์พระศาสนาจักรเน้นให้เรากลับใจเน้นให้เราแก้บาปเน้นให้เรารับศีลเน้นให้เรามาร่วมมิสซาเน้นให้เราแสดงออก ช่วยเหลือคนอื่นนะครับเงินทานสำหรับ เงินทาน เขาเรียกว่าอะไรนะซองมหาพจน์เพื่อคนอื่นนะครับก็เยอะนะครับเราก็ส่งเข้าไปรวมโดยที่เรายังไม่ได้นับแล้วก็ส่งไปแล้วก็ให้เขานับนะครับคิดว่า เยอะอันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่เราเห็นได้จากความเชื่อของเรานอกจากการแก้บาปรับศีลร่วมมิสซาปัสกาอย่างดีเรามีการเสียสละเล็กๆน้อยๆเพื่อช่วยเหลือคนอื่นนะครับอันนี้คือสิ่งที่แสดงความเชื่อของเราได้อย่างเด่นชัด หลายๆคนมาขอเรียนคำสอนผมก็ไม่ค่อยว่างเรียนออนไลน์ก็เลย คำแรกที่ถามเขาว่า ทำไมอยากล้างบาป เขาบอกว่าเขามา ถ่ายรูปที่วัด มันมีมิสซาพอดีนะครับพาลูกๆมาถ่ายรูปพาลูกๆมา เที่ยวเขาเห็น มีกลิ่นไอของความศรัทธากลิ่นไอของความเชื่อเขาก็เลยมาคุยคุยไปคุยมาเขาก็ ขอเรียนคำสอน แล้วก็ ขอล้างบาปแล้วก็ ขอแต่งงานในคาทอลิกเราคือทั้งครอบครัวนะครับมีลูก3คนแล้วก็ มีพ่อมีแม่นะครับมาจากกรุงเทพแล้วก็มาอยู่ที่สกล ก็ อย่างน้อยๆนี่คือแบบอย่างที่เขาเห็นสิ่งที่เห็นได้เป็นความเชื่อที่เห็นได้ทำให้หลายๆคน กลับใจทำให้หลายๆคนแสวงหาพระเจ้าอยู่แล้วแสวงหาสิ่งที่เหนือธรรมชาติเพราะเขามา เห็นความเชื่อที่แสดงออกเขาสามารถที่จะ กลับใจและก็สามารถที่จะพูดได้ว่าเขาเข้ามาอยู่ในศีลในพระพรของพระเจ้าเหมือนกันนะครับการทำปาสกาเหมือนกับการเตรียมตัวตาย เหมือนกันนะครับพระศาสนาจักรเรียกร้องให้มีการแก้บาปมีการรับศีลคืนดีซึ่งกันและกัน เตรียมตัวตาย อย่างดีนะครับแล้วก็ก่อนที่ผมจะจบบทเทศน์ผมก็จะเชิญชวนพี่น้อง สวดภาวนานะครับสำหรับ คนที่จะตายก่อนในระหว่างพวกเรานะครับ ข้าแต่พระบิดาของข้าพเจ้าทั้งหลาย
พระองค์สถิตในสวรรค์พระนามพระองค์จงเป็นที่สักการะพระอาณาจักรจงมาถึงพระประสงค์จงสำเร็จในแผ่นดินเหมือนในสวรรค์ โปรดประทานอาหารประจำวันแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายในวันนี้โปรดประทานอภัยแก่ข้าพเจ้า เหมือนข้าพเจ้าให้อภัยแก่ผู้อื่น โปรดช่วยข้าพเจ้าไม่ให้แพ้การประชน แต่โปรดช่วยให้พ้นจากความชั่วร้ายเทอญอาเมน
เยซูมาริยาโยเซฟ
ข้าพเจ้าขอถวายดวงใจสติปัญญาและชีวิตแด่ท่าน เยซูมารีโยเซฟ โปรดทรงช่วยข้าพเจ้าเมื่อใกล้จะตาย เยซูมารีโยเซฟ โปรดทรงช่วยข้าพเจ้าให้สิ้นใจอย่างราบรื่น ในศีลในพรของท่านด้วยเทอญ
ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านครับ